เดี๋ยวรอเนี้ยรอเนี้ย ครับผม
ตอนนี้ทุกคนทราบดีแล้วว่านายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมางานอะไรนะวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารใช่ไหมและพิธีมอบรางวัลเกียรติยศจักรดาวให้กับผู้ที่ทำหน้าที่นะครับทั้งทุกเหล่าทัพนะถึงความถึงตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับก็เป็นสิ่งน่าภาคภูมิใจแล้วก็มุ่งหวังให้ ทุกคนได้ทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจกับบรรดานักเรียนเตรียมทหารรุ่นใหม่ๆด้วย หลายคนก็ยังศึกษาเล่าเรียนอยู่เราต้องสร้างคน ขึ้นมาให้เข้มแข็ง แล้วก็วันนี้สถานการณ์หลายอย่างมันมีหลายอย่างที่มันกดดันมากนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ให้เขาระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับเตรียมความพร้อมในการเข้ารับราชการ ในอนาคตของเขาต่อไปต้องเรียนเตรียมทหารคนที่จบมาแล้วก็เรารักษาตัวยึดมั่นในการทำความดีซื่อสัตย์สุจริตยุติธรรมรูปธรรมซึ่งนายกก็เคยย้ำเตือนมาอยู่เสมอมานะครับ มันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างทั้งนี้ก็ต้องให้กระบวนการยุติธรรมได้ดำเนินการตรวจสอบให้ เกิดความชัดเจนขึ้นนะครับนำไปสู่การ พิจารณาเรื่องวินัยเรื่อง กฎหมายต่อไปนะครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะจ๊ะ